สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Room Service News ค่ะ ทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์เวลาสี่ทุ่มครึ่งอยู่กับออมและกล้าค่ะ
นะครับคืนนี้ก็มาอัปเดตข่าวบันเทิงกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับเราสองคนครับมีอะไรน่าสนใจไปดูกันครับ
ค่ะ
ข่าวแรกเลยครับ
เรื่องของดราม่าน้องมะลิคือต้องบอกว่ามีภาพที่หลุดออกมานะคะ
ครับ
เห็นชั้นในของน้องของเจ้าเด็กน้อยเออ
อืม
แล้วก็มีคนในโซเชียลที่เขารู้สึกว่า อุ๊ยแต่แล้วมันไม่เหมาะสม
ครับ
เออ คุณแม่โบจะว่าอย่างไร รูปถ่ายนี่หลุดมาได้ยังไง เอาไปถามคุณแม่กันค่ะ อีกไม่กี่เดือนแล้วนะคะที่ซุปตาตัวน้อยอย่างน้องมะลิพาขวัญจะเข้าโรงเรียนเตรียมอนุบาลค่ะซึ่งคุณแม่โบแวนด้าบอกว่าเป็นโรงเรียนที่คุณปอ-ทฤษฎีเคยเลือกเอาไว้นะคะแล้วก็นับวันเนี่ยความน่ารักของซุปตาตัวน้อยยิ่งทวีคูณขึ้นเรื่อยๆค่ะ แฟนคลับต่างก็ส่งต่อภาพน้องบนโลกโซเชียลเป็นจำนวนมากนะคะแต่ว่ามีอยู่ภาพหนึ่งค่ะที่น้องมะลินั่งอยู่บนรถแล้วเผยให้เห็นกางเกงในหลุดออกมาก็เลยเกิดดราม่าขึ้นนะคะซึ่งคุณโบก็เผยว่าเป็นรูปจากร้านถ่ายรูปแห่งหนึ่งค่ะซึ่งคุณโบรู้จักและคิดว่าเขาอาจจะไม่ได้ตั้งใจค่ะ
ร้านเนี้ยมันเป็นรู้จักกันมานานมากโบกับพี่ปอเนี่ยก็รู้จักกับเขานานมากแล้วก็จริงๆก็บอกบอกพี่เขาพี่คือจริงๆพี่เขารักน้องมากไงคะแล้วบางทีเวลาลงไปอย่างที่บอกแล้วเขาอาจจะยังไม่ได้คิดอะไรเงี้ยจริงๆวันนี้โบก็เพิ่งรู้นะ <laughs> ว่ามีดราม่ารูปนี้หลายๆภาพอะโบไม่สามารถที่จะ บอกใครได้ว่าห้ามลงหรือไม่ลงอะค่ะแต่ว่าด้วยด้วยใจลึกๆอะคนที่ลงภาพน้องอะ บางครั้งก็อาจจะไม่ได้มองตรงนี้นะคะแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เขาลงภาพน้องอาจจะเป็นเพราะความรักแล้วก็ความเอ็นดูก็เลยลงไปเลยไม่ได้มองไม่ได้มองมองลึกถึงขนาดนี้นะคะรูปไหนสวยก็ชื่นชมแบ่งปันกันได้แต่ว่าถ้ารูปไหนมันไม่เหมาะสมหรือว่าโตไปแล้วเขาต้องมาเห็นรูปตัวเองอย่างเงี้ยเออก็นิดนึงแล้วกันช่วยกันดูแลนิดนึงเอาจริงๆว่าโบไม่ค่อยได้รู้เรื่องเลยข่าวเขออะไรโบก็ไม่ค่อยดูนะคะแล้วก็รูปน้องเนี่ย ปกติโบก็ไม่ค่อยได้เป็นคนถ่ายรูปอยู่แล้วอะแล้วเวลาจะส่งรูปให้ใครโบก็ไม่ได้ส่งอยู่แล้วก็จะบอกคนรอบข้างว่าที่ได้ใกล้ชิดน้องหรืออะไรช่วยช่วย รักษาน้องนิดนึงแล้วกัน สิงหานี้น้องก็จะเข้าเรียนแล้ว เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าวันแรกจะร้องไม่ร้อง <laughs> กลัวจะร้องไห้แทนมะลิ <laughs> แต่คิดว่าไม่น่าจะร้องนะที่เดาๆเพราะว่าตัวเขาก็ชอบคนเยอะๆอยู่แล้วอะชอบเล่นชอบอะไรอยู่แล้ว
มีวิววิวมีใจหายไหมคะเพราะน้องต้องไปเรียนแล้วช่วงระหว่างวันเราจะไม่ได้อยู่กับเขา
นั่นสิ <laughs> เนี่ยแหละเป็นช่วงที่โบคิดแล้วว่าโบจะทำอะไรดีนะ ไม่ให้ว่างไม่ให้แบบ คือคงไม่ได้อยู่บ้านคนเดียวแน่ๆ ถ้าอยู่แล้วแย่แน่ เลือกแถวบ้านค่ะ เป็นโรงเรียนพี่ปอเลือกค่ะ พี่ปอเป็นคนดูให้คนแรกค่ะ แล้วก็แต่ก่อนก็ขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านไปผ่านมาตลอดอะไรเงี้ย แล้วเขาจะบอกว่าเอออยากให้เรียนโรงเรียนนี้เพราะมันใกล้บ้าน เพราะเขาไม่อยากให้มะลิใช้ชีวิตอยู่ในรถนานนะคะ เรียนตรงไหนก็ได้เขาบอกเรียนตรงไหนก็ได้ ถ้าลูกเราดีมันก็ดี
อือหืออันนี้คือความคิดเห็นเดียวกันเลยอยากให้ลูกเรียนใกล้บ้านเพราะไม่งั้นเด็กจะเหนื่อยเนาะตื่นแต่เช้าไปเผชิญรถติดนานๆแบบนี้
ครับ ครับ ครับใต้ตาดำงี้ปูดเป็นลูกงี้
จริง ถูกต้องคุณมองใต้ตาฉันอยู่ใช่ไหม <laughs> ขณะตอนนี้ไม่ได้ส่งลูกไปโรงเรียน
โอ้อุตส่าห์ไม่พูดแล้วนะเนี่ยนะครับแล้วเรื่องที่ภาพหลุดออกมานี่ความเห็นว่าไงครับถ้าเกิดว่าในฐานะที่เป็นมีลูกแล้วด้วย
ค่ะ อ๋อ คือจริงๆก็เห็นด้วยกับคุณแม่โบนะบางครั้งบอกว่ารูปถ่ายเด็กๆเนี่ยบางคนอาจจะไม่คิดอะไรแต่ถ้าเกิดสมมติมันแบบมีความไม่เหมาะสมอะไรแบบนี้ก็ช่วยกันสกรีนนิดนึงโดยเฉพาะตอนนี้น้องเนี่ยก็ถือว่าอยู่ในสื่อสาธารณะ
ครับ อืม ครับ อืม
นะคะแล้วน้องเนี่ยก็โตขึ้นทุกวันทุกวัน
ครับ
นะคะก็ฝากกันช่วยกันดูแลด้วยแล้วกันนะคะน้องเป็นเด็กผู้หญิงด้วยนะอืม
อืมผม ใช่แต่คือเป็นธรรมชาติของเด็กอยู่แล้วคือก็โซนตีลังกานู่นนี่นั่นมันก็ต้องอาจจะมีเปิดมาบ้างแต่ก็แค่ช่วยกันสกรีนดีกว่า
ใช่ เอออาจจะมีบางรูปใช่ก็แค่ถูกต้องว่าถ้าเกิดเราไปบังเอิญถ่ายได้พอดีก็ไม่ต้องโพสต์ลง
ครับ หรือลบเลยก็ดีนะ
จริงค่ะ
เราไปถ่ายรูปใหม่ที่น่ารักกว่าไง
ใช่
โอเคนะครับ
บอกว่ามีภาพที่หลุดออกมานะคะเห็นชั้นในของน้องของเจ้าเด็กน้อยเออแล้วก็มีคนในโซเชียลที่เขารู้สึกว่าอุ๊ยแต่แล้วมันไม่เหมาะสม
อืม ครับ
เออคุณแม่โบจะว่าอย่างไรรูปถ่ายนี่หลุดมาได้ยังไงเอาไปถามคุณแม่กันค่ะ อีกไม่กี่เดือนแล้วนะคะที่ซุปตาตัวน้อยอย่างน้องมะลิพาขวัญจะเข้าโรงเรียนเตรียมอนุบาลค่ะซึ่งคุณแม่โบแวนด้าบอกว่าเป็นโรงเรียนที่คุณปอ-ทฤษฎีเคยเลือกเอาไว้นะคะแล้วก็นับวันเนี่ยความน่ารักของซุปตาตัวน้อยยิ่งทวีคูณขึ้นเรื่อยๆค่ะ แฟนคลับต่างก็ส่งต่อภาพน้องบนโลกโซเชียลเป็นจำนวนมากนะคะแต่ว่ามีอยู่ภาพหนึ่งค่ะที่น้องมะลินั่งอยู่บนรถแล้วเผยให้เห็นกางเกงในหลุดออกมาก็เลยเกิดดราม่าขึ้นนะคะซึ่งคุณโบก็เผยว่าเป็นรูปจากร้านถ่ายรูปแห่งหนึ่งค่ะซึ่งคุณโบรู้จักและคิดว่าเขาอาจจะไม่ได้ตั้งใจค่ะ
ร้านเนี้ยมันเป็นรู้จักกันมานานมาก โบกับพี่ปอเนี่ยก็รู้จักกับเขานานมาก แล้วก็จริงๆก็บอกบอกพี่เขาพี่คือจริงๆพี่เขารักน้องมากไงคะแล้วบางทีเวลาลงไปอย่างที่บอกแล้วเขาอาจจะยังไม่ได้คิดอะไรเงี้ยจริงๆวันนี้โบก็เพิ่งรู้นะ <laughs> ว่ามีดราม่ารูปนี้หลายๆภาพอะโบไม่สามารถที่จะ บอกใครได้ว่าห้ามลงหรือไม่ลงอะค่ะแต่ว่าด้วยด้วยใจลึกๆอะคนที่ลงภาพน้องอะ บางครั้งก็อาจจะไม่ได้มองตรงนี้นะคะแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เขาลงภาพน้องอาจจะเป็นเพราะความรักแล้วก็ความเอ็นดูก็เลยลงไปเลยไม่ได้มอง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Room Service News ค่ะ ทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์เวลาสี่ทุ่มครึ่งอยู่กับออมและกล้าค่ะ
นะครับคืนนี้ก็มาอัปเดตข่าวบันเทิงกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับเราสองคนครับมีอะไรน่าสนใจไปดูกันครับ
ค่ะ
ข่าวแรกเลยครับ
เรื่องของดราม่าน้องมะลิคือต้องบอก
ครับ
คนเยอะๆอยู่แล้วอะชอบเล่นชอบอะไรอยู่แล้ว
มีวิววิวมีใจหายไหมคะเพราะน้องต้องไปเรียนแล้วช่วงระหว่างวันเราจะไม่ได้อยู่กับเขา
นั่นสิ <laughs> เนี่ยแหละเป็นช่วงที่โบคิดแล้วว่าโบจะทำอะไรดีนะไม่ให้ว่างไม่ให้แบบ คือคงไม่ได้อยู่บ้านคนเดียวแน่ๆถ้าอยู่แล้วแย่แน่เลือกแถวบ้านค่ะเป็นโรงเรียนพี่ปอเลือกค่ะพี่ปอเป็นคนดูให้คนแรกค่ะแล้วก็แต่ก่อนก็ขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านไปผ่านมาตลอดอะไรเงี้ยแล้วเขาจะบอกว่าเอออยากให้เรียนโรงเรียนนี้เพราะมันใกล้บ้านเพราะเขาไม่อยากให้มะลิใช้ชีวิตอยู่ในรถนานอ่ะ เรียนตรงไหนก็ได้เขาบอกเรียนตรงไหนก็ได้ถ้าลูกเราดีมันก็ดี
อือหืออันนี้คือความคิดเห็นเดียวกันเลย อยากให้ลูกเรียนใกล้บ้าน
ครับ
เพราะไม่งั้นเด็กจะเหนื่อยเนาะตื่นแต่เช้าไปเผชิญรถติดนานๆแบบนี้
ครับ ครับใต้ตาดำงี้ปูดเป็นลูกงี้
จริง ถูกต้องคุณมอง
ไม่ได้มองมองลึกถึงขนาดนี้นะคะรูปไหนสวยก็ชื่นชมแบ่งปันกันได้แต่ว่าถ้ารูปไหนมันไม่เหมาะสมหรือว่าโตไปแล้วเขาต้องมาเห็นรูปตัวเองอย่างเงี้ยเออก็นิดนึงแล้วกันช่วยกันดูแลนิดนึงเอาจริงๆว่าโบไม่ค่อยได้รู้เรื่องเลยข่าวเขออะไรโบก็ไม่ค่อยดูนะคะแล้วก็รูปน้องเนี่ย ปกติโบก็ไม่ค่อยได้เป็นคนถ่ายรูปอยู่แล้วอะแล้วเวลาจะส่งรูปให้ใครโบก็ไม่ได้ส่งอยู่แล้วก็จะบอกคนรอบข้างว่าที่ได้ใกล้ชิดน้องหรืออะไรช่วยช่วย รักษาน้องนิดนึงละกัน สิงหานี้น้องก็จะเข้าเรียนแล้วเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าวันแรกจะร้องไม่ร้อง <laughs> กลัวจะร้องไห้แทนมะลิ <laughs> แต่คิดว่าไม่น่าจะร้องนะที่เดาๆเพราะว่าตัวเขาก็ชอบ